สมทรงให้สัมภาษณ์เรื่องค่าเงินบาทเสร็จปุ๊บจากนั้นปุ๊บสมทรงพูดไปเสร็จพอสมทรงพูดไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นปุ๊บ ข่าวก็พาดหัวว่า หนึ่งบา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 เรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาทอย่างงงงนิดหน่อยจากนั้นปุ๊บสมทรงตั้งสติได้ผ่านไปสี่สิบนาทีสมทรงพูดในตอนประมาณก่อนเที่ยงจากนั้นปุ๊บ สิบสามนาฬิกาศูนย์เจ็ดนาทีสมทรงวิ่งกลับมาหานักข่าวใหม่พร้อมกับ บอกให้ไม่เตรียมความพร้อมจากนั้นสมทรงก็กล่าวว่าเออขอโทษนะคะอยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาทเมื่อกี้สับสนไปหน่อยเพราะว่าเจอรัวคำถามค่อนข้างเยอะนะอยากจะขออนุญาตสัมภาษณ์ใหม่คุณพี่นักข่าวพอจะให้สัมภาษณ์ใหม่ได้ไหมคะสมทรง สมทรง สมทรง สมทรงงงบัตรแข็ง สมทรงไม่ได้งงแค่เรื่องเฟดคืออะไรสมทรงเริ่มงงประการต่อไปสมทรงงงระหว่างบาทอ่อนกับบาทแข็งมันเป็นยังไงวะ สมทรงงงสมทรงแต่งงกว่าสมทรงจะรู้ตัวสมทรงไปนั่งกินข้าวไปสองจานกินกาแฟช็อกมิ้นกินช็อกโกแลตมิ้นกินมิ้นไปประมาณสองแก้วสี่สิบนาทีผ่านไปกลับมายืนอยู่หน้าตึกไทยใหม่ตึกไทยคู่ฟ้าใหม่พร้อมกับบอกนักข่าวมาระดมข้างหน้ามือถือไมค์ไฟส่องฟึ่งจากนั้นปุ๊บสมทรงบอกว่าขอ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 พูดใหม่ได้ไหมคะดิฉันขอพูดใหม่นะคะเมื่อกี้สับสนไปหน่อยเออกรณีเรื่องค่าเงินบาทขอให้สัมภาษณ์ใหม่ได้ไหมคะคุณพี่นักข่าวคะ
ขอเพิ่มเติมไม่ใช่เมื่อกี้พูดสั้นไป
ขอเพิ่มเติมเมื่อกี้พูดสั้นไปหน่อยเรื่องเกี่ยวกับบาทแข็งนะคะขอเพิ่มเติมค่ะ
แต่ว่าคำถามมันมันมีหลายคำถามใช่ไหม
พอดีมันมีหลายคำถามใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ๆนักข่าวต้องเข้าใจเพราะนะท่านสมทรงนิดนึงนะคะเนื่องจากว่ามันมีหลายคำถามสมทรงงงนิดหน่อยขอโทษนะคะพี่ๆนักข่าวไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมคะเอาละเอาใหม่นะคะห้าสี่สามสองหนึ่งกล้องพร้อมไฟพร้อมสมทรงพร้อมไหม สมทรงพร้อมไหม พร้อมไหมสมทรง พร้อมหรือเปล่าตัวเองอะ พร้อมค่ะพี่ดรมาริกาหมายถึงสมองอะความรู้ที่จะตอบอะพร้อมหรือยังอ๋อขอโทษค่ะพี่ดรมาริกาทำไมอะยังไม่พร้อมเหรอคือที่ว่าพร้อมน่ะที่ว่าพร้อมคืออะไรที่ว่าพร้อมเพราะว่าหน้าพร้อมทรงผมพร้อมชุดพร้อมหน้าเป๊ะขนตาติดแล้วพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์แล้วค่ะพี่ดรมาริกากูหมายถึงสมองอะพร้อมหรือยัง ไม่ได้หมายถึงชุด ไม่ได้หมายถึงหน้าไม่ได้หมายถึงขนตาโอ้ยวันนี้นี่ ชุดสวยนะวันเนี้ยแม้ชุดผ้าไหมวันนี้สวยเหลือเกิน โอ้ยสวยขยี้ใจเหลือเกินวันนี้สวยมาก ทรงผมสวย ทรงผมก็นุ่มสลวยสวยเก๋มัดรวบตึง ทั้งผมทั้งหน้าทั้งขนตาที่ติดเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งกูรู้หน้าตาประมาณเนี้ยทั้งช่างหน้าช่างผมต่างคนต่างมาเลยล่ะแบบเนี้ยลีลา เข้าใจไหมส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 มทรงงงนิดหน่อยนะคะหลังจากนั้นสมทรงงงหลังจากที่ข่าวออกไปฟึ่ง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 นายก นายกพูดเรื่องเงินบาท นายกขอแก้ตัวขอพูดใหม่ไอ้เมื่อกี้พูดเรื่องเงินบาทพูดพูดพูดแบบพอดีงงนิดนึงคำถามสรุปคือสมทรงโทษนักข่าว สมทรงโทษนักข่าวสมทรงไม่ได้โทษตัวเองสมทรงโทษนักข่าวเฉยเลยอ่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอไปฟังก็รู้สึกสับสนเองก็จะบอก
พอไปฟังสิ่งที่ตัวเองให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกสับสนนิดหน่อย
ว่าจริงๆแล้วเรื่องของเงินบาทค่ะขอพูดเลยนะเรื่องของเงินบาท
ขอพูดเลยนะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะสมทรงจะพูดแล้วพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะท่านนักข่าวพร้อมนะคะค่ะค่ะได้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 โอเคพร้อมนะคะขอพูดใหม่นะคะไอ้เมื่อกี้ลบไปเลยนะคะดีลิทเลยนะคะค่ะไอ้ที่พูดเรื่องเงินบาทไปเมื่อกี้ลบเลยนะคะขอพูดใหม่พี่ๆเข้าใจใช่ไหมคะนักข่าวเข้าใจนะคะโอเคนักข่าวเข้าใจค่ะเชิญค่ะขอพูดใหม่
ค่ะบอกว่าพอเงินบาทแข็งเนี่ยเข้าใจเลยว่าเกษตรกรส่งออกเนี่ยมันมันเป็นปัญหาแน่นอนนะคะ
เออพอดีว่าพอดีเงินบาทแข็งเนี่ยเข้าใจเลยว่ามันก็จะกระทบกับการส่งออกแล้วก็เกษตรกรก็ต้องมัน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 ก็ต้องเป็นปัญหานะนะคะค่ะเออเป็นปัญหา
ทุกคนก็จะมีความกังวลใจแต่ว่าที่พูดเมื่อกี้บอกว่าก็ให้ใช้
ทุกคนก็จะกังวลใจ
ข้อดีของในเรื่องเวลา
แต่แต่แต่ที่พูดเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วคือก็อยากจะแบบ
ที่บาทแข็งอย่างเช่นการนำเข้า
อยากให้ใช้ อยากให้ใช้อัน
พอการนำเข้าเนี่ยหรือว่าการคืนเงินต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้นะคะหรือว่าโครงการไหนที่จะมีการนำเข้าเราก็ล็อกล็อกตรงนี้ไว้เพื่อให้เพื่อเพื่อเป็นโอกาสเมื่อบาทแข็งนะคะแต่ว่าก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปการคลังก็ต้องคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยต่อไป ในเรื่องของ
มึงพูดเรื่องอะไร สมทรงพูดเรื่องอะไรสมทรงงงเรื่องอะไร สมทรงกำลังจะส่งสัญญาณอะไร ค่ะสมทรงงงนิดหน่อยนะคะเอาละค่ะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้ทางท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะไปดูแลในเรื่องเกี่ยวกับนะคะสถานการณ์ค่าเงินบาทต่างๆนะคะเพราะว่าตอนนี้บาทแข็งนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันสมทรงก็งงระหว่างอ่อนกับแข็งเออแป๊บนะคะ เออระหว่างอ่อนกับแข็งเนี่ย <laughs> สมทรงสมทรงสมทรงยังไม่เข้าใจว่า คือพอดีทรงยังไม่เข้าใจว่าแข็งเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อประเทศชาติหรือเป็นผลดีต่อการส่งออกหรือเกษตรกรอย่างไรแล้วก็เวลาอ่อนเนี่ยมันจะเป็นผลดีหรือผลร้ายนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ <laughs> สมทรงจะงงเกี่ยวกับค่าเงินนิดหน่อยเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตให้ท่านทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ไปคุยกับท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเล็กน้อยนะคะไปคุยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์เรื่องค่าเงินบาทในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะใช่ใช่ไหมคะสมทรงไม่ไม่คุยเรื่องอะไรคะไปคุยว่าตกลงไอ้บาทอ่อนกับบาทแข็งเนี่ยมันเป็นยังไง สมทรงบอกว่าเอ่อขออนุญาตเริ่มตั้งแต่บาทอ่อนเป็นยังไงแล้วก็บาทแข็งเป็นยังไงเลยได้ไหมคะเพราะว่าเอ่อ สมทรงงงตั้งแต่เฟดแล้วล่ะค่ะ สมทรงงงตั้งแต่เฟดแล้วล่ะค่ะตั้งแต่ธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยแล้วล่ะค่ะทีนี้พอหลังจากคำว่าดอกเบี้ยจากนั้นปุ๊บสมทรงเริ่มงงอีกปรากฏว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บบาทแข็งเอาบาทแข็งปุ๊บนักข่าวเอาเอาไมค์มาใส่ใต้คางถามปุ๊บสมทรง สมทรงยังงงเรื่องเฟดอยู่เลยนักข่าวก็กระไร เอาเรื่องเกี่ยวกับเงินบาทแข็งมายัดใส่ปากสมทรงสมทรงก็งงอีกสมทรงไปกินข้าวเสร็จแล้วไปสองจานครึ่งกินกาแฟเสร็จวิ่งกลับมาใหม่สมทรงบอกว่าไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้ขออนุญาตเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำพูดใหม่ได้ไหมคะ โอเคนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นความน่ารักของสมทรงนะคะค่ะค่ะเป็นความน่ารักของสมทรงอย่างหนึ่งค่ะ สมทรงตกใจนะคะพูดอะไรไปว่าผ่านไปสี่สิบนาที ช่วงระยะประมาณสักยี่สิบนาทีกินข้าวเสร็จจากนั้นปุ๊บอีกประมาณสิบนาทีโทรถามพ่อ พ่อพ่อเออบาทแข็งนี่มันเป็นยังไงนะตอนนี้มันบาทแข็งเออแล้วแล้วแล้วบาทอ่อนมันแตกต่างจากบาทอ่อนยังไง <laughs> แล้วบาทอ๋อเหรอเออแล้วมันแตกต่างจากไอ้ที่เฟด ลดดอกเบี้ยยังไง ค่ะและหลังจากนั้นสมทรงก็ได้มีการ assign ต่อหน้านักข่าวเลยนะคะ assign เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสถานการณ์เงินบาทแข็งตอนนี้ใช่ไหมคะดรมาริกา assign ว่าให้ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังไปเจรจากับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ได้มีการ assign ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปคุยใช่ไหมคะแล้วก็ไปเจรจาใช่ไหมคะท่านดรมาริกาไม่ทำไมล่ะรัฐมนตรีช่วยก็ได้ท่านนายกบอก อะไรนะคะท่านนายกบอกว่ารัฐมนตรีช่วยก็ได้สงสัยแกไป assign รัฐมนตรีช่วยแกไม่ได้ assign รัฐมนตรีว่าการว่ะ Excuse me Excuse me ซอมซอง ตะมุตะมิคุคิคุคิอุอีอุอีเอ่อท่านนายกรัฐมนตรีคะการที่เรา assign เรื่องที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาค่าบาทหรือใดๆก็ตามแต่เวลาเรา assign เนี่ยนะคะเราต้อง assign ตัวเองค่ะเราต้อง assign ตัวเองค่ะ assign ใครนะ assign ตัวเองค่ะ assign ตุ้งติ้งค่ะ assign นายกรัฐมนตรีประเทศไทยเพื่อที่จะมีการประชุมกับทีมเศรษฐกิจซึ่งทีมเศรษฐกิจจะมีนะคะกนกนงกกนงก็คือกรรมการนโยบายเงินการเงินนะคะกรรมการนโยบายการเงินเพราะฉะนั้นกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะคะมันก็จะมีบอร์ดเขาเรียกว่ากนงซึ่งเดี๋ยวเขาจะประชุมประมาณสักสัปดาห์หน้าหรือสองสัปดาห์หน้าดิฉันไม่แน่ใจนะคะคณะกรรมการบอร์ดนี้เนี่ยมันจะมีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ด้วยแล้วก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่ด้วยซึ่งไม่เกี่ยวหาอะไรกับรัฐมนตรีช่วยซึ่งเป็นพวกเด็กๆเพื่อนๆของท่านนายกรัฐมนตรีเลยอะค่ะ คือเข้าใจได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยอายุน้อยก็สนิทกับอีคิวซังมากกว่าอายุน้อยก็สนิทกับจุลพันธ์มากกว่าแต่ขณะเดียวกันเวลาเราเป็นนายกรัฐมนตรีการ assign นะคะนโยบายอะไรเกี่ยวกับการนโยบายการเงินการคลังการดอกเบี้ยหรือนะคะการรองรับนะคะเกี่ยวกับเสถียรภาพเงินบาทหรือใดๆก็ตามแต่ค่ะพวกนี้นะคะเราจะต้อง assign รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะโดยอำนาจของเรานายกรัฐมนตรีเราไม่สามารถในการที่จะไปสั่งการแทรกแซงหรือกำชับหรือก้าวก่ายไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยตรงได้แต่เราจะต้อง assign ผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบอร์ดของกนงหรือคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะเพราะฉะนั้นขณะเดียวกันนะคะ รัฐมนตรีช่วยซึ่ง อี คิว อี คิว ซังถึงแม้ว่าท่านอายุจะเท่าๆกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นคนที่จะต้องสามารถรับ assign จากนายกรัฐมนตรีได้คนเป็นนายกรัฐมนตรีต้อง assign ผ่านรัฐมนตรีว่าการซึ่งว่าการกระทรวงการคลังเขาจะไป assign ใคร เป็นอำนาจของเขาซึ่งไม่ใช่เรานะคะท่านนายกคะท่านนายกพอจะเข้าใจการบังคับบัญชาตามลำดับฉัตรการบังคับบัญชาตามลำดับที่ไม่ผิดกฎหมายไหมคะเนี่ย ค่ะเพราะฉะนั้นกรณีของค่าบาทแข็งนะคะเรื่องเหล่านี้นะคะมันเป็นหน้าที่นะคะของกระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะต้องมีมาตรการใดๆออกมาซึ่งนายกรัฐมนตรีไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าไม่ค่อยเข้าใจแต่การที่เราไม่ค่อยเข้าใจนะคะเราควรจะเข้าใจอย่างหนึ่งที่ถึงแม้ detail เราไม่เข้าใจแต่เราควรจะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการ assign หน้างานการ assign ต่อหน้าสื่อเราต้อง assign ให้ถูก ให้ถูก ถูกงานถูกคนน่ะ assign คนให้ถูกกับงาน assign งานให้ถูกกับคนแต่ถ้าเกิด you ไป assign โดยข้าม นะคะ โดยข้ามเขาเรียกว่าอะไรโดยข้ามโดยข้าม การบังคับบัญชาเราจะมีความเสี่ยงต่อการจะกระทำความผิดเรื่องเกี่ยวกับการแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยและกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้แทรกแซง พอเขาพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ โอเคค่ะค่ะค่ะตกลงเออตกลงท่าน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 พอจะเข้าใจแล้วนะโอเคโอเคค่ะนะคะค่ะในที่สุดท่านก็เข้าใจค่ะ <laughs> วันนี้นักข่าวเขาได้ข่าวว่าเขาฮือฮากันมากเลยเรื่องนี้แหละ